สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำ นะครับ ใครที่ปลูกมัลเบอร์รี่แล้วมันไม่มีลูกนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งพอไม่ตัดแต่งกิ่งนี้เขาจะไม่แตกยอดใหม่แล้วก็จะไม่ออกลูกนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ทำให้ดู ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดให้สั้นเลย แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เด็ดใบทิ้งให้หมดนะครับ เพื่อเขาจะได้ แตกยอดใหม่ แตกยอดแตกใบใหม่นะครับ มัลเบอร์รี่ กิ่งไหนที่ยาวๆมันจะไม่มีลูกนะครับ เราต้องตัดทิ้ง แล้วก็เด็ดใบทิ้งให้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เหลือไว้สัก นิดหน่อยครับ เพื่อเขามี ตายอดนะครับ ตายอดที่อยู่ แล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่นะครับ ตัดเลยนะครับ ถ้าอยากกินลูก มัลเบอร์รี่ หรือว่ามันมีตายอดแบบนี้แต่มันก็จะไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับ มีตายอดแต่มันไม่ออกยอดไม่ออกดอกใหม่ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัด ถ้าเราไม่ตัดนะครับ เขาก็จะไม่แตกยอด ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าอยากกินลูกมัน มัลเบอร์รี่นะครับ พวกเกษตรกรที่เขาปลูกประจำเนี่ยเขาแนะนำ เขาจะเอามาขายที่ตลาดเนี่ยเขาทำยังไงก็เลยถามเขาว่า ต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดให้หมดเลยให้สั้นๆเลยนะครับ ให้มีตายอดสัก สี่ห้านิ้วพอนะครับ แบบนี้ ตัวไหนยาวๆนะครับ มันจะมีแค่ตายอดขึ้นมาแต่ไม่ไม่ไม่แตกยอดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตัด ไม่ต้องให้ยาวมากนะครับ แต่แล้วก็ตัด เด็ดใบทิ้งให้หมด อันนี้ก็ทำประจำนะครับ เพราะว่ามีไม่กี่ต้นก็กินทั้งปีครับ ลูกหม่อน พันใบ บุรีรัมย์ห้าศูนย์ก็มีนะครับ บุรีรัมย์เก้าศูนย์ ก็กินเป็นประจำครับ ตัดให้เหลือแบบนี้เลยนะครับ แล้วเขาจะแตกยอด แล้วก็พร้อมกับออกลูกใหม่ออกลูกมาด้วยนะครับ มาดูต้นที่ตัดแล้ว ตัดให้สั้นเลยอย่างนี้ครับ เขาจะมี ตาดอก ตาตายอดอยู่แล้วนะครับเขาก็อยู่อย่างเงี้ย เขาจะไม่ไปไหน เราก็ตัดเลยนะครับ เพื่อ เขายอด เขาก็จะแตกยอดใหม่นะครับ ทีนี้มาดูต้นที่ตัดแล้วนะครับ พอเขาแตกยอดใหม่เขาก็จะมีลูกมัลเบอรี่มาด้วยแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ทุกยอดที่แตกยอดมา เขาก็จะมี ลูกหม่อนมาด้วยแบบนี้นะครับ เราก็จะได้กินมัลเบอรี่ทั้งปีนะครับ นี่ครับทุกช่อทุกยอด ที่แตกยอดอ่อนออกมาใหม่มาใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีลูกออกมาทุกยอดนะครับ นี่คือการตัดแต่งกิ่งนะครับ มัลเบอรี่ นี่ครับ พอเราเก็บกินยอดเสร็จจิตกินลูกหม่อนหมดรุ่นแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเลยนะครับ ตัดประจำนะครับ เราก็จะได้ลูกหม่อน ออกมา เยอะแยะแบบนี้นะครับ จะได้มีลูกหม่อนกินทั้งปีนะครับ นี่ครับ ทุกดอกทุกช่อ ยอดอ่อนออกมาก็จะมีลูกหม่อนออกมาด้วยนะครับ ง่ายๆไม่ยาก นะครับ กินลูกเสร็จก็ ตัดทิ้งไปเลยครับยอด ยอดไหนไม่ออกแบบนี้ครับมันไม่มี ผลนะครับเราก็ตัดออกไปเลย ตัดให้สั้นไปเลยนะครับ เราก็จะเริ่มหม่อนกิน นะครับมัลเบอรี่ อันนี้ก็ กินไปเยอะแล้วนะครับ เสร็จแล้วก้านที่เขายาวๆเราก็ตัดทิ้งออกไปเลยเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ นะครับ อันนี้ก็ ตัดนานแล้วนะครับ เราจะเห็นลูกมอน นะครับ ออกมาแบบนี้ ส่วน ยอดที่ยาวๆไปเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับคนที่ปลูกมัลเบอรี่ไม่เยอะ อยากกินลูกหม่อนนะครับทั้งปีก็ให้ ตัดแต่งกิ่งนะครับ เราก็จะได้ลูกมัลเบอรี่ นะครับ กินทั้งปี สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผม ตัดแต่งกิ่งมัลเบอร์รี่ เพื่อให้ออกลูกนะครับ